พี่เคยเจอความสัมพันธ์ FWB ไหมล่ะ
ปิดไมค์เลย
<chuckles>
พี่ขอข้ามแล้วกันนะครับ <chuckles>
อ้าวทำไมคะ <chuckles> พี่คิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ <chuckles>
เออ เออ ถ้ามันโอเคทั้งสองฝั่งดีลกัน
อืมอืม
ดีลกันสมบูรณ์
แล้วถ้า
หรือถ้าไม่สบายใจสร้างเป็นลายลักษณ์อักษรขึ้นมาหมายถึงว่าถ้าทั้งสองฝ่ายโอเคในข้อตกลงร่วมกัน
<chuckles> อืม
พี่ก็ไม่ได้ติดอะไร
แล้วถ้าฝ่ายนั้นเขาเป็นคนที่แบบเป็นฝ่ายที่แบบมาใช่ล้ำเส้นเกิดชอบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยควรจะหยุดใช่ไหม
ล้ำเส้นนะ ควรจะครับคือถ้าเราตกลงกันแล้วมันหมายความว่าในความสัมพันธ์เนี้ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจไม่ได้มาจริงจังกับความสัมพันธ์ตรงนี้ถูกไหมแล้วแปลว่าเขาไม่ได้เผื่อใจมาให้เรานอกจากเรื่องเซ็กส์ก็เลยทำให้เขาอาจจะไปเผื่อใจให้กับคนนี้ไปนั่นนู่นนี่กับคนนี้ไปความสัมพันธ์ที่มันจริงจังขึ้นกับคนอื่นน่ะพี่เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกที่จะชอบนั้นขึ้นมาพี่ว่าเราควรหยุดเหตุผลคือมันดูเป็นไปได้ยากจังนอกจากว่าคนคนนั้นเขาก็จะชอบเรากลับ
อืมอืม อืมหนูว่ายากเหมือนแบบความสัมพันธ์นี้มันแบบมันแค่ไปทางสนุกมากกว่า
ก็ลองคุยกันดู <chuckles> อืม
มากกว่าจริงจังแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันเริ่มจริงจังมันก็เขาก็คงจะหายไปแหละมั้ง
อืม
หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะแบบ
ส่วนมากอีกฝั่งหนึ่งหายไป
อาจจะมาบอกเราตรงๆแต่เพื่อนบางคนก็อาจจะแบบความสัมพันธ์นี้แล้วก็พังอาจจะหายไปเลยไม่คุยกันเลย
ขาดการติดต่อไปเลย
ใช่